ทำตามศีลห้ากันหรือเปล่า
ทำครับ
ทำ ครับ
งั้นวันนี้ พวกเจ้าจะต้องสาบานตนว่า เราจะต้องมีเมตตา ต่อลูกหลานของเรา ว่าเรานั้นจะมีเมตตา ต่อผู้อาวุโสของเรา ว่าเรานั้นจะเห็นใจ คนที่พยายามจะใช้ชีวิตอยู่ และคนที่อ่อนแอ ไม่ว่าพวกเขาจะแย่แค่ไหน เราจะต้องมีเมตตาต่อพวกเขา จำไว้ว่า ชีวิตของเรานั้น ต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาแล้วเช่นกัน
พุทธะ บางครั้งเราก็กลับไปทำเรื่องไม่ดีและทำเรื่องอื่นๆแบบไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าหากเจ้านั้น รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ และเจ้ายังอยู่อย่างถ่อมตัว เจ้าจะแก้ไขตัวเองได้โดยปริยาย จงจำไว้ ว่าคิดแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น หากความคิดเราแย่ การกระทำก็แย่ด้วย ความทุกข์จะตามติดเราเหมือนเงา เหมือนรถเข็นที่ถูกลากไป ในทิศทางเดียวกับโคกระบือ และถ้าหากว่าเรานั้นคิดดีแล้ว การกระทำของเราก็จะดีด้วย และเมื่อนั้น ความสุขก็จะติดตามเราไปเสมอ ท้ายที่สุดแล้วมีแค่3สิ่งเท่านั้นที่สำคัญ 1คือ เรารักทุกสิ่งด้วยหัวใจไหม ข้อ2เรามีชีวิตอย่างสมบูรณ์ไหม และข้อ3เราจะ ละทิ้งทุกสิ่งไปได้ไหม
พุทธะ เสมอจันมาจากนารกร และมีข่าวท่านสารีบุตรมาแจ้งแก่ท่านด้วย
เป้าหมายของเราคือการ หาเป้าหมายของชีวิต และเมื่อหาพบแล้ว จงเสียสละทั้งหัวใจ และวิญญาณของเราเพื่อบรรลุมัน
พระทัยเย็นก่อนฝ่าบาท พุทธะต้องมาแน่
ถ้าพิธีกระทำสำเร็จ โดยผู้มีบุญอย่างพุทธะ ก็ถือว่าเราโชคดีมาก
ฝ่าบาท พุทธะมาแล้ว
ท่านพุทธะ ข้ามีเรื่องขอร้อง
เรื่องอะไรเหรอ
เมื่อหลายวันก่อนพ่อของข้ามาเข้าฝัน ข้าถามความหมายต่อพราหมณ์ แล้วพวกเขาบอกว่า วิญญาณของพ่อข้าไม่สงบ ดังนั้นข้าจะต้อง ทำพิธีบวงสรวงแท่นบูชา ท่านคือมหาสมุทรแห่งความรู้ ข้าขอให้ท่าน ช่วยประกอบพิธีนี้ให้ด้วย เพื่อส่งบุญไปให้กับพ่อของข้าเขาจะได้ เข้าถึงการไถ่บาป และหลุดพ้น
ได้สิฝ่าบาท โปรดเอาหม้อดินมา2 ใบ หม้อหนึ่งใส่น้ำมันเนย อีกหม้อหนึ่งใส่กรวดไว้ แล้วจากนั้นให้เอา ผ้ามาปิดฝาหม้อไว้ และเอาไปที่ริมแม่น้ำข้าจะไปรอท่านที่นั่น
ข้าจะเตรียมการทันทีฝ่าบาท
ฝ่าบาท เอาหม้อทั้งสองใบนี้ลงไปในน้ำได้ ฝ่าบาท จากนั้นท่านก็ตีหม้อให้แตกซะ ฝ่าบาท ท่านลองดูให้ดีสิ น้ำมันเนยเริ่มไหลไปตามแม่น้ำบอกเราสิว่า น้ำมันเนยจะจมลงใต้น้ำหรือเปล่า หากเราหรือคนอื่นทำพิธีกรรมนี้
เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่คุณสมบัติของมัน
ถูกต้องแล้ว และเช่นเดียวกัน ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนั้นข้าอยากจะรู้ว่า ก้อนกรวดนั้นจะลอยขึ้นมา จากน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้หรอกพุทธะ มันขัดต่อกฎของธรรมชาติ
งั้นเราแตกต่างจากธรรมชาติตรงไหนกันเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ท่านพูดถูกแล้ว
ความจริงอีกประการก็คือ หากบรรพบุรุษของเราทำบาป หรือทำไม่ดีไว้ เมื่อตอนยังมีชีวิต พวกเขานั้น จะต้องจมน้ำเหมือนกับก้อนกรวดนี้ และหากพวกเขาทำแต่กรรมดีพวกเขาก็จะ ลอยน้ำไปเหมือนกับน้ำมันเนยนี้
หว่านอะไร ก็ได้แบบนั้นเลย
ไม่ใช่แค่ตอนมีชีวิตอยู่ในร่างเท่านั้นนะ แต่รวมถึง ตอนที่ชีวิตของเราออกนอกร่างแล้วด้วย ไม่ว่าท่านจะหว่านอะไร ท่านก็จะได้รับผลแบบนั้น ท่านบอกข้าสิว่า พิธีบวงสรวงบูชายัญบูชาธรรมชาติบูชาสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนกฎของธรรมชาติได้หรือไม่ ฝ่าบาท เราเองก็เปลี่ยนกรรมไม่ได้มีแต่กรรมดีจึงเปิดประตูสู่การหลุดพ้น
ดาบที่ท่านถืออยู่ ตัดขาดความเท็จจนหมดสิ้น เหลือเพียงความรู้เท่านั้น หากไม่ได้ท่านเมตตา ข้าคงสงสัยไปอีกหลายชาติ ท่านได้ช่วย ตัดความทะนงของข้าทิ้งไป ด้วยดาบที่มองไม่เห็น ช่างประเสริฐแท้
อนุรุทธะ ทุกครั้งที่เราออกไปขอทาน เราต้องได้ยินคำพูดที่ต่อต้านพุทธะ
พุทธะมีชีวิตอยู่อย่างผ่าเผยเหมือนช้างสาร ใครที่พยายามทำลายชื่อเสียงของเขาต้องมีอันเสื่อมลงทุกที ท่านจำคำตอบของพุทธะที่ให้กับพราหมณ์แห่งไวสาลีได้ไหม
ท่านพูดจาสับสนแล้ว ท่านเชื่อเรื่องเกิดใหม่ แต่ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่จริงถ้าไม่มีวิญญาณแล้วจะกลับมาเกิดใหม่ได้ยังไง
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่าเรานั้นไม่ได้สับสน ไม่มีวิญญาณก็สามารถเกิดใหม่ได้
ยังไงอะ
ท่านเคยเห็นผลมะม่วงไหม หากเราเอาเม็ดของมัน มาฝังดินรดน้ำมันจะเติบโตเป็นมะม่วงอีก มีผลมะม่วงออกมากมาย มันคือการเกิดใหม่ของมะม่วงใช่ไหม
ท่านมีความคิดแง่ลบ พุทธะ ความจริงข้อแรกของท่าน คือมีความทุกข์อยู่ทุกที่โลกมีแต่ความทุกข์การเกิดและตายคือทุกข์ชีวิตมีแต่ความทุกข์มันคือการคิดในแง่ลบใช่ไหม
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่า หลังจากความจริงข้อแรก เราพูดถึงความจริงข้อหลังคือหนทางของการดับทุกข์ เมื่อจะพูดถึงหนทางการดับทุกข์ เราจึงพูดถึงความทุกข์ก่อน หนทาง ที่บอกว่าจะชนะ ความทุกข์ได้ยังไงนั้น มันจะเป็นเรื่องแง่ลบได้เหรอ
ท่านมาเพื่อทำลายโลก ทำให้คนหนุ่มบวชพระ
เราไม่ได้ทำลายโลก เราบอกให้ทุกคนละทิ้งความสุขจอมปลอมทางโลกและเดินหน้าสู่แหล่งกำเนิดชีวิต มันต้องใช้พลังอย่างมากบนเส้นทางนี้ มีแต่มหาบุรุษถึงจะเดินได้ ในโลกอันกว้างใหญ่ มือทั้งสองอุ้มบาตรเอาไว้ และมีสติอยู่ทุกชั่วขณะจิต มันก็ไม่ต่างจากการเดินบนคมดาบหรอก มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นนั้นมีความเป็นไปได้ว่า เขาจะทำให้ครอบครัวสูงส่งขึ้น แต่ว่า ก็มีโอกาสสร้างความสูญเสียเช่นกัน เช่นเดียวกับ ภิกษุ ที่ถือว่าโลกทั้งใบคือครอบครัว ภิกษุที่ตื่นแล้วนั้น จะยกโลกใบนี้ให้สูงขึ้น
มันก็จริงนะ
การไม่ใช้ความรุนแรงแบบที่ท่านพูดทำให้ทหารมากมายออกไปเป็นพระ พวกเขารักษาความถูกต้องแต่กลายเป็นว่ามีความผิด
ถูกต้องแล้ว แต่ว่าไม่ใช้ความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลง ความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้ ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความเมตตา นี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้ มนุษย์ทุกคนล้วนกลัวความตาย หากพวกเรา เห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคน เราจะหยุดความรุนแรงได้ โดยปริยายในที่สุด
ตถาคต รู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาทแต่ท่านเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดจาสักคำท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสระและเอาให้ภิกษุดู แถมรากของบัวนั้นยังเปื้อนโคลนอยู่เลย มันถูกเรียกว่าปุสปาสูตร พวกเราไม่เข้าใจ แต่มหากัสสปะ เขากลับเข้าใจ
บางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้ เราได้พูดไปหมดแล้ว บางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะ อานนท์
ฮะ
หากความอัศจรรย์ของดอกไม้บาน สามารถเห็น ด้วยดวงตาของจิตในสมาธิ จากนั้นชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไป
ข้ายังไม่เข้าใจ
ดอกบัวดอกนั้นเน่ะ เริ่มการเดินทางของมัน ตั้งแต่ตอนอยู่ใต้น้ำมันเบ่งบาน และโตมากขึ้น จนมัน โผล่พ้นจากน้ำ เพื่อเป็นปัจเจก เช่นเดียวกับ ที่เราพ้นจากโลกใบนี้ เพื่อบรรลุความจริงอันสูงสุด อานนท์ เราอยากจะไปยังเมืองปาวา แต่ว่าจุนทะสาวกของเรา เชิญให้เราไปกินอาหารเที่ยงที่บ้าน เราต้องตอบรับน้ำใจของเขาก่อนไป